เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเลยนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับกับในซีรีส์ Pixelmon Season สองนั่นเองนะครับผมโอเคก็มาต่อกันดีกว่านะครับกับ part ที่ ยี่สิบหก หก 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 กันแล้วนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาตามจับโปเกมอนในตำนานกันต่อดีกว่านะครับก็ความเริ่มหลังจากตอนที่แล้วนะครับแล้วก็ไปจับเจ้าเอมลิตได้แล้วนะครับผมนี่เลยครับซึ่งก็ <laughs> ยังไม่ใช่เป้าหมายของเราดีครับผมของเราคือจิราชิไม่ก็เรโคซ่านะครับผมเปลี่ยนกลับมาดักเรโคซ่าต่อดีกว่าเว้ย <laughs> คือแบบจิราชิที่มันเกิดโคตรยากนะครับไม่ใช่เกิดยากสิแบบว่ามันเกิดมาแล้วจับไม่ได้นะครับผมหาตัวไม่เจอครับโคตรเซ็งเลยโอเคเดี๋ยวเราใช้คาแม็กใช่ไหมลืมลืมลืมนะครับผมก็ครับตอนนี้บอลผมเหลือแค่เก้าสิบลูกนะครับยังไม่ได้ไปทำมาเพิ่มเลยนะครับผมไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้โอเคเก็บของไปก่อนนะครับผมมาเราไปดักต่อดีกว่าเอ้ยชิบหายกล่องมันเต็มแล้วอ่ะไอ้บ้าเอ้ยโอเคเราตัดไม้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวนะมันมืดแล้วนี่หว่าครับโอ้โหโคตรเซ็ง <laughs> เปิดมามันก็มืดแล้วนะครับโอเคเราตัดไม้ต้นนี้มานะครับผมเอาเจ้าอาวูสนะครับไปทำเป็นกล่องนะครับผมอุ้ยโอ้ได้โอ๊กวูดมาด้วยนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรแจ่มครับโอเคอุ้ยได้มาเสียพอดีเลยแม่ทำกล่องครับได้อย่างสบายใจเฉิบนี่ครับผมวางตรงนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็แปรรูปนะจงกลายเป็นเฮ้ยจะจะจะเอาจะผ่านกดปุ่มชิปไปได้ what the fuck ลากก็ได้วะชิโชนะครับโอเคเก็บมาเก็บมาเก็บมานี่ครับผมวางไปครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าวางไปเยอะๆเลยครับผมเพราะว่าดูท่าแล้วเนี่ยน่าจะต้องอยู่นานนะครับ <laughs> โอเคมาผมเดี๋ยวผมไปเอาเตียงก่อนนะครับเตียงผมอยู่บนภูเขาใช่ไหมโอ้โคตรไกลไปดอนลูกพ่อเราไปหาเตียงกัน <laughs> ไม่ได้มาจุดเตียงไว้เลยนะโอ้โหรู้สึกว่าน่าจะอยู่ประมาณตรงนั้นนะฮะตกใจนกไอ้บ้าเอ้โอเคครับผมน่าจะอยู่นี่ไงนะครับผมเตียงของเราครับโอเคเรามานอนดูด้วยกันครับผมในตอนเช้าผมลองมาดักทีราชีดูครับ <laughs> ลองมาดักทีราชีด้วยนะโอเครู้สึกว่ามันจะเกิดเหมือไรครับผมสำหรับเจ้าทีราชีนะครับอืมพระอาทิตย์อยู่ตรงไหนเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นนะครับโอเคเฮ้ยเจ้าอุ้ยบินได้อู้แม่โดดเล่น <laughs> มาบินเล่นรอดีกว่าเนี่ยเจอโปเกมอนโอ้โหนี่มันครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับโอเค Earthquake ไปเรียบร้อยนะครับผมเก็บไปครับผมกลัวบอลไม่พอว่ะครับจริงจังเกมมิ่งเลยอะ <laughs> คือแบบกลัวบอลไม่พอจริงจังเกมมิ่งเลยครับผมคลิปที่เรานี่แบบจับไปซะเยอะนะครับผมเก้าสิบกว่าบอลครับไม่ใช่ไม่ใช่เก้าสิบ หกสิบกว่าลูกนะครับผมกลัวโคตรจะเก่งกลัวว่าว่าบอลไม่พอครับโอเคผมดูท่าน่าจะ เช้าแล้วนะมาเดี๋ยวผมกลับไปตรง Sunflower Plant ก่อนละกันนะครับผมโอเคผมก็มืดแล้วนะฮะในตอนนี้ไม่ไม่ใช่มืดสิเรียกได้ว่าค่ำแล้วนะครับมามารอต่อไปนะครับผมสำหรับเจ้าเรคุสะนะครับโอเครู้สึกว่าเอาไปดักจิราชิเนี่ยกูหาไม่เจอนะครับผมเก็บ sapling มาก่อนนะครับอุ้ยหูเต็มมาห้าอันเลยนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าก็ใช้ได้อยู่นะใช่ไหมเจ้าสริปเบอร์ปาไรดอนการังเมกาแฟบิสว้าเมกาดอนแฟบิสไปเชียงเรียบร้อยนะครับผมดอกสไปเดอร์ไอมานะฮะเอามากินเล่นดีกว่าเอาชิบเอาชิบอร่อยก็แย่กูติดพิษ <laughs> โอเคครับผมเจอเทรนเนอร์ครับมาสู้กันอุยที่มัน ไอ้มดแดง <laughs> โอเค Earthquake ไปครับผมอู้รู้สึกว่าเจอคนดังนะครับเนี่ยมันจะฟรีว่ะชิบหายแฟบิสไปครับจึ๊บเอาไม่ได้วะเอาเร็กแมปนี่แน่นี่แน่เอ้ยเอ้ยผมติดอูลืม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 ดูด้วยผมผมติดสถานะนะครับโอเคมาเลยบอสโกโดระจัดการมัน super power ไปเรียบร้อยนะครับผมโอเค Iron Head ฮ่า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 คาตาปีเหรอของชอบนี่แน่ปาหินอัดหน้าไปเลยครับโอ้โห super power ไปเลยเรียบร้อยดีครับผมโอเคครับมันจะมันมืดอีกแล้วมันมันมืดอีกแล้วว้าวเซ็กเลยนะครับนอนก่อนแล้วกันอ่าเช้าแล้วดีครับรู้สึกว่าตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยจะมีตัวอะไรเกิดเลยครับผมคือมันเขียนว่าว่าเวลารุ่งเช้าก็จริงครับแต่รู้สึกว่าตอนเช้าไม่ค่อยเกิดเลยครับเออมีแต่ไอ้เจ้าเลจิเกกาจะเกิดโอเคตำรวจมาสู้กันเถอะ Earthquake ไปครับผมวินดี้ครับเอาไปกินซะเรียบร้อยอย่างจ้าโอ้มีหมื่นเจ็ดแล้วที่ครับผมเรียกได้ว่าก็ใช้ได้อยู่นะโอเคเจอเทรนเนอร์มามาสู้กันไปเลยดอนโตดอน Earthquake บัตเตอร์ฟรีอีกแล้วแฟบิสไปดีครับผมโอเคแฟบิสไปสไตล์เหรอสไตร์เหรอสไตร์เหรอฮ่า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 บาสเบิร์น ชิบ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 แฟบิสนะครับผมชิบเอาไปกินซ่าหุ่นโปเกมอนเยอะจังเว้ยเอาไปกินสบาสเบิร์นนะครับโอเคต้องกลับไปรอรอยามเย็นอีกแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมรอเย็นก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมก็น่าจะเย็นแล้วนะครับดูจากรูปการแล้วนะครับมามามาดักรอต่อโคตรน่าเบื่อผมไปเจอไอ้โมเดลอีกแล้วนะครับเนี่ยโอเคแฟบิสไปครับผม อีกตัวหนึ่งสไตรเจอร์ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวอยู่แล้วโอเคไปเลยเอาบาสเบิร์นฮ่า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 อู้ปีเดิลวะเฮ้ยไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวนะผมไปเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างค้างชิบหายเลยครับเอ้ยไม่ใช่ค้างว่ะเหมือนว่ามันจะหิวเราเมื่อกี้ผมช่างมันแทบเอาเล็กไปดิครับเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยโอ้โหเป็นท่าโจมตีต่อเนื่องครับนึกว่าเก็บสามศพนะผมภายในหมัดเดียวครับ โอเคผมรอกันต่อไปครับโคตรน่าเบื่อนะครับผมเจอเจ้าเรดิปักนะครับมาเจอกันหน่อยไปเลยดอนเจาะนะครับเก็บเลเวลดอนดีกว่าเนี่ยโอ้โหเลเวลจะแปดสิบห้าแล้วนะครับเนี่ยได้มาเกินครึ่งหลอดนะครับโอเคแฟบิสเรียบร้อยนะครับผมเดดวูดมาครับเออมันเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ยโอเคไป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 เดินไปต่อเนี่ยครับผม เดินไปไหนเลยเว้ยต้องต้องมาหูต้องมานั่งรอมันต่อไปนะครับโอเค ไปครับผมหาโปเกมอนแถวนี้ไล่ตบดีกว่าครับ ไม่มีเดินทางไปเฮ้ยไปครับผมแฟบิสครับทิ้งเรียบร้อยนะครับโอเคตามต่อครับตามต่อตาม ได้แค่แงนมองท้องฟ้ารอมันเกิดครับสำหรับเจ้าเดโกซ่าเนี่ยโคตรเศร้าเซ็งซึมเกิดมาก็กลัวจับไม่ได้ครับ จับโคตรยากเลยครับโอเคใช่ไหมดอนโตะ ดอนโตะไว้นะเปลี่ยนฉันเปลี่ยนชื่อแกแล้วกลายเป็นดอนโตะไปเลยดอนโตะจากการมัน Earthquake เรียบร้อยอู้หูสีอะไรวะเนี่ยโคตรเยอะนะครับผมโอเคไปครับมืดแล้วเรากลับไปนอนดีกว่าครับผมอ้าวมาเช้าแล้วครับผมรอมันเกิดต่อไปครับในในช่วงช่วงเวลานี้ใช่ไหม เจ้าชื่อว่าอะไรวะจำชื่อไม่ได้ช่างมันมาเจอกันหน่อยเฟบีสเรียบร้อยดีครับอุ้ยอู้นาฬิกา ก็ใช้ได้อยู่นะโอ้โหแต่มัน super rare เนี่ยผมมันดูเวลาไงวะ map map บึกบังเว้ยช่างมันนะครับผมโอเคครับเอาเดี๋ยวก่อนนะขอเปลี่ยนก่อนเอาไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมโอเคนะครับเรียบร้อยนาฬิกาดูกันไปเนี่ยช่างมันนะครับดูไม่เป็น ดูไม่เป็นด้วยนะโอเคไปเกิดเป็นวันนี้ดูดูท่าคงไม่เกิดอีกแล้วแหละนะครับคิดว่านะ เสียเสียงกูหมดความอดทนนะครับหมดหมดกำลังใจในการตามหาต่อเลยครับผมไม่หรอกคือมันเกิดมามันก็หายากนะครับโคตรเซ็งเลยเอ Earthquake ไปครับนี่แน่เอาไปกินซะนะครับผมโอเคครับหรือว่าโปเกมอนบนท้องฟ้ามันเกิดยากกว่าบนพื้นดินมันเนี่ยมันเกี่ยวไหมแม่ไม่รู้ไม่รู้ด้วยโอ้โอเคนะครับผมคิดว่าน่าจะ น่าจะน่าจะเอ่ออ่าน่าจะเรียกได้ว่าเช้าแล้วครับผมโอเคผมมารอต่อแล้วกันครับโอเคผมก็เรียกได้ว่ามืดค่ำอีกแล้วนะครับเป็นเวลาที่มันต้องเกิดนะครับผม <laughs> มันต้องเกิดเลยนะโหเศร้านะครับเนี่ย นี่แบบเล่นมาจนเลเวลร้อยสามเอ็ดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้เลโกซ่าที่ต้องการเลยครับโอเคเดี๋ยวขอดูเจ้าฮิโกะสรุก่อนครับโอ้เป็น defense นะครับผมแล้ว special ด้วยเรียกได้ว่าปั้นไม่ได้แล้วนะครับดูดูทรงแล้วโอเคเรามาจัดเรียกได้ว่า พี ซี เล่นดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมแยก starter ก่อนแล้วกันครับเอ้ยเจ้านี่โอ้ที่เราจับมาใช่ไหมโอ้ก็ใช้ได้อยู่เนี่ยอันนะโอเค อืมแยกโปเกมอน starter ไปด้านนู้นแล้วกันนะครับผมเซนิกาเมะตัวน้อยน่ารักนะครับมาตรงนี้แล้วก็เจ้านี่นะผมจำชื่อไม่ได้ครับลืมชื่อไปแล้วครับโอเคทำไมผมเป็นแต่ starter gen หนึ่งกับ gen สองเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยมี gen อื่นเลยนะครับผมโอเคไปครับดูพระอาทิตย์ต่อไปว่ามันจะเกิดไหมเรื่องเกิดเมื่อไรดีครับแต่ดูทรงแล้วก็ ก็คงจะเหมือนเดิมนะครับคือไม่เกิดนะครับผม โคตรเซ็งครับโอเคคุณตำรวจมาสุกรัน Earthquake ไปนะครับผมเอาไปกินซะบอสเบิร์นฮ่าฮ่าโอเคเอาเร่งไปนะครับนี่แน่เจ็บปะระนะครับไปดูโอ้สตาร์รี่แจ็คโซรานี่อัพไปท่าเบาๆนะครับเรียบร้อย รังแกนกนะครับผมบอกเลยว่างานถนัดนะครับโอเคเก็บไปนะครับผมมาครับรอมเกิดต่อไปนะครับในช่วงช่วงเวลานี้นะครับผมโอเคครับทำไมไม่ค่อยมีโปเกมอนเกิดเลยวะเนี่ย รู้สึกเป็นเวลาที่โปเกมอนมันเกิดน้อยมากเลยนะครับเนี่ยโคตรเศร้านะครับโอเคอืมอืมมองไปทางไหนก็จะจะสู้แบทสู้แบทผมจะไม่ไปไกลจากไอ้ซันโฟแพนแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไม่เกิดครับผมเออเนาะผมจะพยายามอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับโอเคใช่ไหมเจ้าหนูน้อยนะครับมาเจอกันหน่อยหน่อย ไปเลยบาสเบิร์นเรียบร้อยนะครับเฮ้ยมันตบเออมันตบเนื้อซอมบี้เดี๋ยววันเนี้ยโอ้เพิ่งรู้นะฮะว่าชิบหายมืออีกแล้วโคตรเซ็งเว้ยเอ้ยติวเตอร์ติวเจอร์มีอะไรบ้างเนี่ยเอออุ้ยเอาเร่งนะครับผมแต่ผมไม่มีแร่นี้เดี๋ยวนะครับปกติผมจะแบบว่าแลกแค่กับไอ้พวกติวเตอร์ที่ใช้ไอ้พวกเพชรอะไรพวกนี้ครับผมมันหาง่ายครับโอเคผมมานอนก่อนครับมาบอกเลยว่าคืนนี้แหละไม่ใช่คืนนี้วันนี้ที่เจ้าต้องเกิดเจ้าเรโคซ่าเก็บไม่เกิดจะไปตักจิราชิต่อเนี่ยจิราชิก็ขี้เกียจตามหาครับผมตามหายากยินแสนเข็ญมากครับใช่ไหมเลดี้บลักซ์เลเอ้ยโอเคร่างนี้ชื่อว่าลีเดียนใช่ไหมครับผมมันใช่เหตุผลที่ต้องมารู้เรื่องไหมเนี่ยโอเคเอ้ยสราบอนก็ใช้ได้อยู่นะโอเคตัวอะไรวะเนี่ยโอ้เลดี้บาร์เนี่ยครับผมโอเค ไปครับรอมันต่อไปนะครับผมเอ่อเอ่อ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยครับ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยครับผมใช่ไหมเรานอนน้อยน่ารักนะครับโอเคเอ่อน่าจะโอ้โหเวเวลาช้ามันน้อยมากเลยว่ะเฮ้ยแต่มันโอ้โหนายก็แย่แล้วเนี่ยมันโอนดิวจะลองปาบอลดูเผื่อถึงเอ้ยถึงด้วยถึงด้วยโอ้โหการ่าเมกาแฟบิสไปนะครับ ว้าวเมกาดอนมาแล้วแฟบิสไปเรียบร้อยนะครับผมโอเคมาน่าจะเรียกว่าเช้าแล้วนะเดี๋ยวผมรอตอนเย็นต่อแล้วกันนะครับผม เฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเดี๋ยวโอ้ได้ไงได้ไงโอ้ในที่สุดในที่สุดในที่สุดมันก็เกิดแล้วผมโอ้โห จริงๆว่ามันมายืนตักตรงนี้เลยนะครับโอเคเลยกูซ่าโอ้โหน้ำตาจะไหลอะผม ผมยืนตักอยู่หลายคืนมากเลยครับเมื่อกี้โอเคเดินเร็วไปไปไปเดี๋ยวมันต้องปาประมาณล่างๆไงครับตามที่เคยปาโอ้โหมันกูปาหืมนี่ปาใกล้ขนาดนี้มันได้ไงเนี่ยโอเคเลโคซ่ามามานี่เลโคซ่าเลโคซ่าโอ้โหใจเย็นสุดเกิดแล้วเว้ย yes โอเคเหลือแค่ปลาแล้วผมไปครับปลากับจับชึบเฮ้ยเฮ้ยหายเอา โอเคตกใจหมดโอ้โหนึกว่าหายไปไหนชื่อปลาประมาณท้ายทอยนำปลาอัดหน้าปลาดักหน้ามันปลายากมากครับเป็นเป็นตัวเป็นโปเกมอนที่มันปลาใส่ได้ยากมากเลยครับผมโอ้โหโคตรเกลียดครับโอเคครับผมปลาบานี้ชึบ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 เอ้ยโอ้ตกใจแหลกไอ้บ้าเอ้ยชึบปลาไปปลาไปเลโคซ่าเลโคซ่าจ๋าเลโคซ่าจ๋าเลโคซ่าจ๋าชึบอะชึบอะชึบโอ้โหโอ้โหมันอือหืออือหือถ้ามึงจะปลายากขนาดนี้นะถ้ามึงจะปลายากขนาดนี้โอ้ my god เมกาดอนเมกาดอนไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ประเด็นประเด็นโตประเด็นโตโอ้โหโอ้โหอือหือนี่กูยังปาไม่ได้อีกนะครับเนี่ยชึบชึบเอ้ยปายากไปไหนวะชึบเอออือหืออือหือ อือหืออือหือโอ้โหโอ้โห อือหือโอ้โหอาหาอี ชึบ เฮ้ยได้แล้วโอ้ยกูจะปาได้โอ้โหเรียกได้ว่า มันพาออกทะเลมาเลยนะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมปาดูประมาณตรงนี้มาหน่อยครับผมน่าจะเป็นจุดปานะครับโอเคครับผมกลัวตายวะครับยังเสียวๆอยู่เลยมาผมจะขอเอาเดดูมาก่อนครับผมอย่ามีเอาเร่งนะโอเคมีไฟแล้วท่าหนึ่งครับโอเคครับผมใช้ Thunder Wave ก่อนเร็วไปครับผมแล้วก็ Thunderbolt โอเคเหลืองแล้วครับผมผมจะไม่ตีต่อแล้วครับอ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแม่ผมผมว่านะผมซื้อ potion ผิดว่ะจริงๆควรจะซื้อไอเนี่ย hyper potion นะครับโอเคมันมี Air Slash นะครับผมมีไฟครับอย่ามีเอาเรงอูเดี๋ยวเดี๋ยว Air Slash Air Slash ใจเย็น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 นะครับผมมาครับต้องวางกลไกจับสักเล็กน้อยครับผมโอเคครับไปเลยเอาจ้าบอลจ้าผมอ่าผมจะไม่ขอตีมันต่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันตายครับเพราะว่า มันเกิดยากมากนะครับโอเคบล็อกฟรีไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรลูกพ่อไปเลยเอาจ้าบอลต่อครับผมมาเลยกูซ่าแกจะต้องเป็นของฉันแล้วแหละคลิปนี้โอเคเฮ้ยอะไรวะแดงๆไม่รู้เหมือนกันช่างมันนะผมไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นฉันคือเรคูซ่าตัวนี้นี่เองนะไปเลยจับมาจับมาจับมาเฮ้ย waiting บล็อกฟรี ไม่เป็นไรลูกพ่อไม่เป็นไรครับดูท่าแล้วน่าจะยังไม่มีท่าเอาเรงนะครับผมแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนนะครับผมโอเคครับผมว่านะผมเปลี่ยนตัวดีกว่าว่ะผมว่าผมจะเอานี่มาแทงดีกว่าครับมันค่อยแบบว่าฮิวสบายนะครับผมโอเคครับอืม Iron Defense ก่อนนะครับผมโอเคแล้วก็ Super Potion ไปครับเรียบร้อยครับโอเคครับผมไปเลยเอาจ้าบอลครับผมมาเดโกซ่าเดี๋ยวผมแบบว่าผมกลัวบอลไม่พอเหมือนกันนะไม่เป็นไรครับผมดวงล้วนๆครับ <laughs> โอเคมันไม่มีเอาเรนก็ดีแล้วนะครับแต่ผมกลัวบอลไม่พอดีครับเหลือแค่แปดสิบลูกเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า เสียวยิบหายเลยครับผมโอเคนั่นเฮ้ยนั่นโอ้ยตกใจหมด โอเคไปเลยเอาจ้าบอลครับผมเอาดิเอาดิมาเดโกซ่ามาชึบชึบโอ้โหบล็อกฟรีเอไม่เป็นไรนะครับมันรู้สึกว่ามาทำ damage ไอ้เจ้าบอสกุลรักผมไม่ค่อยได้นะหมาผมเอาตาบอลรัวๆครับทั้งนั้นไปเลยชึบชึบโอ้โหบล็อกฟรีแล้วนะครับ <laughs> บล็อกฟรีไม่เป็นไรขอแค่ได้ก็พอเอาจ้าบอลไปเลยนะครับผมจัดไปชุดใจไฟกระพริบปิ๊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 บนะครับโอเค โอเค จะไป ออกมาได้ไม่เป็นไรไปต่อครับผมจริงๆก็อยากตีต่อเหมือนกันแต่ว่ากลัวมันตายนะครับเพราะว่าโปเกมอนเราก็ตีแรงพอสมควรนะครับผมโอเคครับจับไปต่อเฮ้ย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 เรียบร้อย yes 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 เรียบร้อยครับผมเด็กซ่าครับจับได้แล้วโอ้โห โอ้ยใช้ไปแค่สิบกว่าลูกเองนะครับ โอ้แต่ที่สุดแต่ที่สุดครับผมเลโกซ่าที่เราตามหาครับท่านก็จับได้แล้วโอเคเดี๋ยวกลับไปตรงนู้นก่อนแล้วกันครับอ่าถึงแล้วนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่า ดักมานานมากครับ <laughs> คือแบบโอ้โหนี่การเลโกซ่าครับผมได้ยนโฉมเลยครับเอาเลยออกก่อนดีวะเอาดอนออกก่อนไหมโอเคเอาดอนออกก่อนละกันนะครับผมอ่าชื่อชื่อเก็บดอนไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคิดดูอีกทีว่าจะเอาตัวไหนออกนะครับผมโอเคผมก็เรียบร้อยแล้วครับผมจับเลโกซ่าได้แล้วนะครับเดี๋ยวขอฮิวก่อนนะครับผมขอดูหน้าหน่อยครับโอ้โหเรียกได้ว่าในที่สุดก็จับได้นะครับเรียกได้ว่าค้างคามาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะครับผมเออชึบโอ้โหได้มาแล้วขอขี่หน่อยเลโกซ่าขอขี่หน่อยขี่หน่อยโอ้โหเดี๋ยวทำไมกู มึงบักไม่ได้ทาขี่โอ้โหไม่เป็นไรครับผมช่างมันครับก็ถือว่าเราได้ไปแล้วผมสำหรับเลโกซ่าตัวนี้ครับอ่าเดี๋ยวขอดูเรื่อง stat ก่อนนะผมโอ้เป็นไฮบริดด้วยนะครับเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะโอเคครับผมงั้นก็ครับผมในคลิปนี้ครับเราอ่าขอจบไว้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวอาคลิปหน้าครับอ่าจะมาตอนไหนก็เอาไว้อีกทีนึงแล้วกันนะผมเพราะตอนนี้เนี่ยเราอ่าทำตามเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวผมจะขอพักโปรเจกต์นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันอีกทีหลังจากที่โปรเจกต์ story ผมจบแล้วกันครับโอเคผมอาจจะประมาณสักหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับผมก็รอดูกันละกันนะครับผมส่วนตัวเกมครับตัวเกมเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนพรุ่งนี้แหละนะครับแล้วก็เจอกันละกันนะครับผมบ๊ายบายครับแต่กูซ่าหูหน้ามึงโหดมากนะครับผมบ๊ายบายครับจูฮู